สวัสดีค่ะมัดนะคะจากบริษัท SteelMetal ค่ะวันนี้จะมานำเสนอเป็นอลูมิเนียมฉีกนะคะรุ่น New Mega ค่ะเดี๋ยวเราไปวัดสเปคสินค้าให้ดูนะคะ นี่นะคะสเปคสินค้านะคะอลูมิเนียมฉีก รุ่น New Mega นะคะขนาดแผ่นจะเป็นเมตรยี่สิบสองค่ะยาวสองเมตรสี่สิบสี่ขนาดสี่คูณแปดฟุตนะคะ สเปคนะคะจะมีความหนาอยู่ที่สามมิลค่ะสันตะแกรงสามสิบมิลนะคะขนาดตาฉีก กว้างแปดสิบมิลค่ะยาวสองร้อยมิลนะคะ ตาลมนะคะก็จะมี ขนาด กว้างอยู่ที่สี่สิบมิลนะคะยาวหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลค่ะเดี๋ยวเราจะ วัดสเปคสินค้าให้ดูค่ะ ความหนานะคะ ความหนา จะอยู่ที่สามมิลค่ะ อันนี้คือความหนานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสันตะแกรงนะคะสันตะแกรงความหนาอยู่ที่สามสิบมิลค่ะ สัน สันตะแกรง ความกว้างของตาฉีกนะคะก็จะอยู่ก็จะอยู่ที่แปดสิบมิลนะคะอันนี้คือความกว้างของตาฉีกค่ะ นี่นะคะความกว้าง อันนี้นะคะคือความยาวของตาฉีกค่ะ ยาวสองร้อยมิลนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นตัวสินค้าของเรานะคะอันนี้ นี่ค่ะสันตะแกรง สันตะแกรงหนานะคะ นี่ค่ะ ขนาดแผงก็จะเป็นกว้างเมตรยี่สิบสองนะคะยาวสองเมตรสี่สิบสี่ค่ะ นี่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะติดต่อมาที่บริษัท SteelMetal นะคะหรือว่า add ไลน์ แอท SteelMetal หรือหรือโทรเบอร์ได้ที่ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ เจ็ด แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ถึง ศูนย์ ห้า ขอบคุณค่ะ